สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำลอดช่องสิงคโปร์ใบเตยเส้นสดนะคะ ไม่ต้องรีดแป้ง ไม่ต้องหั่นแป้งเป็นเส้นค่ะ และเส้นออกมาเนี่ยสวยใสสีธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยค่ะทำน้ำเชื่อมก่อนนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำตาลทรายลงไป สามร้อยห้าสิบ กรัม น้ำเปล่า สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จุดไฟขึ้นมาค่ะ ใช้ไฟกลาง ให้เราปล่อยไว้แบบนี้เลยนะคะ รอให้น้ำตาลทรายละลายไปเอง พอน้ำตาลทรายละลายแล้วและน้ำเชื่อมเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้ว ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ น้ำเชื่อมของเราใสเลยนะคะ เราก็ยกลงไปพักและรอให้เย็นตัวลงสนิทจึงใส่ขนุนหั่นเส้นลงไปได้ค่ะ ต่อมามาทำในส่วนของน้ำกะทิ ให้เราตั้งหม้อ ใส่หัวกะทิลงไป ห้าร้อย มิลลิลิตร เกลือป่นครึ่งช้อนชา จุดไฟใช้ไฟกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆให้เกลือป่นละลายและรอให้กะทิเดือดนี่ค่ะ เดือดขึ้นมาแล้วเราก็ปิดแก๊ส ยกลงไปใส่ภาชนะไว้ได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็มาทำในส่วนของเส้นลอดช่องกันได้ละค่ะ เตรียมอ่างผสมนะคะ ใช้เป็นแป้งมันสำปะหลังค่ะ วิใช้แป้งมันสำปะหลังคุณภาพดีจากตราปลาไทยห้าดาว เป็นแป้งเนื้อขาวเนียนบริสุทธิ์นะคะ ละลายง่าย ทำขนมอะไรก็อร่อย มีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศและร้านโชห่วยใกล้บ้านท่านค่ะ ชั่งออกมาใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะวันนี้ใส่อ่างผสมเลยและตามด้วยผงใบเตย สอง ช้อนชานะคะ แล้วใส่น้ำเปล่าอุณหภูมิปกติค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากันได้เลยนะคะ ช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะเหมือนคนยากนะ แต่จริงๆแล้วไม่ยากเลยค่ะ ให้ใช้วิธียกทัพพีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตักแป้งทับกันไปทับกันมาค่ะ เดี๋ยวเขาจะผสมเข้ากันเองพอแป้งเข้ากันดีแล้วเขาจะอยู่ในลักษณะที่ไหลนะคะ เนี่ยค่ะ ลองยกทัพพีขึ้นแป้งจะไหลลงมาอย่างนี้เลย เราก็เอาใส่ในถุงบีบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปบีบใส่หม้อกัน วิตั้งน้ำไว้รอแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เราก็บีบลงไปได้เลยค่ะ เวลาบีบเนี่ยเราไม่ต้องใช้แรงบีบเยอะนะคะ เพราะว่าเขาไหลออกมาเองด้วยค่ะ ใช้แรงบีบเพียงเล็กน้อย แล้วก็บีบแบบวนๆรอบๆหม้อแบบนี้นะคะ เส้นเขาจะได้ไม่ไปทับกันค่ะตลอดระยะเวลาการบีบเนี่ยใช้ไฟกลาง บีบไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดถุงเลยค่ะ ช่วงแรกเนี่ยเขาจะจมนะ แล้วพอเริ่มสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมา เดี๋ยวพอเขาลอยขึ้นมาครบทุกเส้นแล้วเนี่ยให้เราต้มต่อไปอีกเป็นเวลาหนึ่งนาที เพื่อให้แน่ใจว่าทุกเส้นเนี่ยสุกดีแล้ว เราก็จึงค่อยตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับน้ำเย็นก็คือน้ำที่วิแช่น้ำแข็งเอาไว้ ตอนนี้น้ำแข็งได้ละลายหมดลงไปแล้ว เราแช่ไว้ก็เพื่อให้เส้นของเราเนี่ยใสนะคะะถ้ารู้สึกว่ามันยาวเกินไปเราตัดสักทีหนึ่งค่ะ แช่ไว้ให้เส้นใสแล้วก็ให้เส้นเนี่ยอืดขึ้นมาเต็มที่ เวลาเอาไปใส่น้ำกะทิเนี่ยมันจะได้ไม่อืดขึ้นมาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เส้นสวยใสสีใบเตยเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ก็ให้เราใช้กระชอนนะคะ ตักให้สะเด็ดน้ำดีๆเลยค่ะเขย่าเยอะๆให้สะเด็ดน้ำดีเลย เอาไปใส่ในน้ำกะทิที่เราทำไว้นะคะ ก็จะพอดีกันเลยค่ะ ทั้งเส้นทั้งน้ำนะคะ น่ารับประทานมากๆ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ใส่น้ำเชื่อมขนุนลงไปนะคะสองกระบวย ขนุนเนี่ยเราเอามาใส่ไว้ในน้ำเชื่อมเพื่อที่ว่าน้ำเชื่อมจะได้รัดขนุน ขนุนจะกรอบค่ะอ่ะ แล้วก็ตามด้วยลอดช่องน้ำกะทินะคะสองกระบวยเหมือนกัน แล้วก็น้ำแข็งค่ะ เพิ่มความเย็นชื่นใจ ท็อปหน้าด้วยขนุนอีกครั้งหนึ่งจะได้น่ากินค่ะ นี่นะคะ เวลากินเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำหวานกับน้ำกะทิเนี่ยเข้ากัน รสชาติเนี่ยอร่อยค่ะ เส้นนุ่มหนึบหอมใบเตยมากๆเลยนะคะ ความหวานความมันคนแล้วพอดีเลยค่ะ ทำกินได้ทำขายดี วันนี้เวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ